พูลวิลล่าหัวหินชะอำ
โอ้ ทั้งหลังคือเป็นแบบของเรา
อ้ามเก่ง <laughs>
มีตู้เย็นเอาไว้เก็บเครื่องดื่มของอยู่ด้วย
อือหือ
น้ำแข็งนะ จะไม่ละลายแล้วนะวันนี้
โอเค
โอเค โอ้ วันนี้อ่ะเราเปลี่ยนไปนะทุกคน ปกติอ่ะคือเราอ่ะจะอยู่กันที่พัทยาใช่ไหมคะ วันนี้เราย้ายมาอีกโซนภาคหนึ่งเลย ก็คือเราอยู่กันที่หัวหินนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพาลงไปทัวร์แป๊บหนึ่ง นี่ดูซิ ดูซิ
คือที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น
เป็นที่พักนะคะ
มันเป็น private pool villa ครับ ซึ่ง VERANDA เนี่ยเขามีโปรเจกต์เป็นเรื่องของการขายด้วยนะ
เป็น resident ด้วยนะคะตรงนี้
ใช่ ใครบอกว่า VERANDA เนี่ยมีแต่โรงแรมและรีสอร์ทไม่ใช่นะ ตอนนี้เขาแบบว่ามาในเรื่องของแบบบ้านแบบเป็นพูลวิลล่าเลยด้วย เดี๋ยวนี้จะพาไปดู
แล้วตรงนี้คือเขาเปิดใหม่นะคะ นี่เป็นบ้านใหม่เลยนะ ให้ดูรั้วอย่างนี้เลย ทั้งหลังคือเป็นแบบของเรา อย่างนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ อืม อันนี้คือเข้าประตูมา ปึ๊บ อย่างนี้ โอ้โห ก็คือเป็นแบบบ้านหลังหนึ่ง เหมือนเรามาเยี่ยมโครงการ แล้วเป็นบ้านตัวอย่าง นี่อันนี้คือโซนกลางนะ โอ้ มี complimentary มาให้นะคะ โอ้ น่ารักมาก นี่ โห ตรงนี้ก็คือเด็กๆก็คือวิ่งเล่นได้แบบสะบัดสบาย โอ้ จากโซน living ตรงนี้ ตรงนี้นะ เป็น living แบบ indoor ตรงนี้ก็คือจะมีโซนเป็น outdoor ด้วยนะ คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะชิลๆกลางคืน โอ้ แล้วจากวิลล่าเดินออกมาปุ๊บ อันนี้ก็คือเป็นพูลส่วนกลางนะทุกคน ที่แบบว่าแต่ละวิลล่าคือเขาก็จะใช้ร่วมกันตรงนี้นะ แต่ว่าเหมือนกับเราจะมีพูลส่วนตัวในบ้านด้วย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน นี่คือโซน outdoor ใช่ไหมคะ ปับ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 ทาดา นี่คือสระว่ายน้ำของบ้านเรา ไอว่าจริงๆแล้ว master bedroom ที่อยู่จะนอนก็คือชั้นนี้ อันนี้จากที่ข้างล่างที่ตอนแรกให้ดูอ่ะ ก็ขึ้นมาเห็นตรงนี้เลย
อือหือ
เห็นไหม
อือหืออือหือ
อันนี้คือสระส่วนตัวของเรา แล้วก็ตรงนี้คือโซนแบบว่านั่งเล่นชิลๆใช่ปะ มีตู้เย็นเอาไว้เก็บเครื่องดื่มของอยู่ด้วย
อือหือโอเค
โอเค แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวของชั้นนี้ด้วยแบบที่ยูไม่ต้องเดินลงไปข้างล่าง
โหนี่ก็คงสบายเลยสินะ เยี่ยมยอดแบบไม่รู้จะติอะไร
เดี๋ยวต้องแต่งตัวแต่งหน้าอีกแป๊บนึง อันนี้ก็คือต่อข้อ
ที่นี่เขาพร้อมมากเตียงคือพอดีมากๆแล้วก็ห้องก็คือพอดีด้วยคือทุกอย่างแบบค่อนข้างจะเป๊ะมากๆครับ
ใช่ค่ะเด็กๆก็จะนอนตรงนี้
ใช่
นี่นะเราจะตีคอกล้อมตรงนี้ไว้ นอนตรงนี้นี่ เวลคัม ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับพี่
เช้าวันนี้
เป็นวันที่สองครับแต่ว่าวันนี้จะถือว่าเป็นวันแรกที่มีโอกาสที่จะ ได้พาทุกคนมาเดินเล่นใน VERANDA แบบจริงๆ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่นี่เขามี facility อะไรบ้างแล้วก็มีสองอย่างที่อยากจะให้ดูวันนี้ก็คือ
หาดนี้เป็นหาดส่วนตัวเลย
จริงๆแล้วมันไม่ได้ปัญหาส่วนตัวแต่ว่าด้านหน้าของ VERANDA เนี่ยเขามีพื้นที่ของเขาเองซึ่งถามว่าแบบว่าทุกๆรีสอร์ทเดินผ่านกันได้นะแต่ว่าตัวตัวของ VERANDA เนี่ยพื้นที่เฉพาะตรงนั้นเนี่ยเขาก็กว้างพอแล้วจะเรียกหาดส่วนตัว ก็ไม่กระดากปากไม่น่าเกลียดแล้วกันและอีกอย่างคือเรามาในช่วงที่มันเป็น low season ก็จะแบบ private มากเราลองไปดูแล้วกันครับว่าจะมีอะไรบ้างวันนี้เราพาไปดู มีทั้งหมดสามจุดข้างบน private ใช่ไหม ออกไปด้านข้างอันนี้เป็นของ resident แล้วก็มีส่วนกลางตรงนู้นตรงที่ริมริมหาดอีกนะครับเดี๋ยวไปดูพาไปดูกระบะทรายที่เด็กๆจะได้เล่นกันเย็นนี้ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวพาไปเล่นเซิร์ฟนะครับแล้วก็มื้อเที่ยงและมื้อเย็นบอกได้คำเดียวว่ามื้อเย็นนี่คือ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหน VERANDA รีสอร์ทหัวหินครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเอ่อ facility อีกอย่างหนึ่งที่ฝั่ง resident จะมีก็คือเป็น public pool นะครับสำหรับคนที่อยู่ในฝั่ง resident ตรงเนี้ยเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมี fitness ตรงนี้ด้วย นะครับ
อ่าเป็นฟิตเนสขนาดย่อม
ใช่ส่วนตัวตัวเราเองเนี่ยจะสามารถมีทางที่จะ access ไปสู่เอ่อล็อบบี้ได้เองด้วยตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำเมื่อคืนตรงนี้น่ารักมากตอนนั้นแบบ
จำได้ฮะ
feel สว่างแบบดี่มากเนี่ย
ใช
นี่ก็คือ VERANDA พูลวิลล่าหัวหินชา ตรงนี้ก็เป็น dining นะครับ ก็จะเป็นร้านสำหรับอาหารเช้า ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่เขามีร้านบุฟเฟ่อะไรบ้าง คือจะบอกอย่างหนึ่งว่าเอ่ออาหารเช้าของที่นี่เนี่ยจะมีเฉพาะตรงนี้ The Dining ส่วนอาหารเที่ยงอาหารเย็นจะอยู่ฝั่งนู้น ชื่อว่า ไอ ซี ซึ่งจะมีบาร์ด้วย เราจะพาไปดูกันทีนึงไปครับ
อ้ามเก่งอ้ามอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
<laughs>
ไปแล้ว
ลองหมดนะลูก จ้าเอ๋ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนครับพี่ช่าง
ไปทำงาน
โอ้ทำงานที่ไหนครับ
ที่ที่ฉัน
ชั้นสี่เหรอครับ แล้วพี่ช่างได้ตังค์ไหมครับ
ได้ตังค์ครับ
กี่บาทครับ
สามบาทครับ
โอ้โห เอาไปไหนลูก
ได้เวลามื้อเที่ยงกันทุกคนกินมื้อเที่ยงกันวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่ ไอ ซี ซึ่งอยู่ริมหาดไปดูกัน วันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ซี ครับ ซึ่งเป็นภัตตาคารซึ่งอยู่ติดกับหาดตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ใช้คำว่ามันชิลมากๆ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นหาดเลยเป็นของ VERANDA เองนะแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นพวกสระว่ายน้ำซึ่งมีสไลเดอร์เราจะมีแทรมโพลีนตรงนู้น daybed เมื่อคืนเราเพิ่งมานั่งตรงบาร์ตรงนี้มาชิลมากๆเดี๋ยวมารอดูกันว่าอาหารที่เชฟจัดมาให้กับสองตีของเราคืออะไร
สดชื่นไหมครับ
ตักขึ้นมาเลย
ตักไม่ต้องตักค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวรูปออกมานะไม่ถูกใจอีก โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นมื้อเย็นของเรา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราไปกินหมูกระทะตรงที่หน้าบีช แต่ว่าฝนมันตกตลอดเวลา ตกเนี่ยตอนนี้คือยัง shower อยู่เลยนะ แล้วซึ่งในพยากรณ์อากาศบอกว่าจะตกถึงพรุ่งนี้เย็น เราก็เลยว่าโอเคงั้นเราขอมากินในบ้านกันละกัน ซึ่งอันนี้ก็คือเขาเซตไว้ให้ เฟี้ยวมากเลยอะ
อืม
กินหมูกระทะที่ทะเล
ในบ้านตัวเองด้วย
ใช่
สุดยอด
แต่ว่ามันมันโอเคนะ ไม่มีที่ติว่ะ จริงๆแล้ว เนี่ยเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแบบ
ใช่ออกไปก็เป็น full access เลย
เป็น pool access ใช่ เดี๋ยวคืนนี้จะมาถ่ายรูปที่ pool access หน้าบ้าน
อืม
เพราะว่าจะเอา flash ใช่ flash ทุกรูป
นี่คือคนถ่ายป่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทุกวันนี้ผมจะมีกล้องโปรผมไปเพื่ออะไร
ใช่
ผมมี mirrorless นะ full frame ผมก็ไม่รู้ ผมก็ต้องถ่ายเพราะว่า Happy Wife Happy Life
อ่ะแล้วเพลงขึ้น
ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นแบบหนึ่งในกิจกรรมที่ผมว่ามันพิเศษมากนะสำหรับการจะมาหัวหินหรือว่าการมาทะเลอ่ะ คือการได้ปิ้งหมูกระทะเว้ยทุกคน แล้วที่สำคัญที่สุดคือผมรอคอยวันนี้มานานมากนะคือวันที่เด็กๆอ่ะพร้อมเพียงพอที่จะมานั่งกับกับผมกับน้องกรณ์แล้วก็กับทุกๆคนนะ
ได้กินหมูกระทะกับ มาสามวันวันนี้คือวันที่กลับนะคะ ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะได้เล่น
ระวังนะระวังค่อยๆเดิน
ทราย เพราะที่ผ่านมาคือฝนตกไปแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงอะ
เราตากฝนตกถ้าตากฝนตกจะปวดจริงๆ
โอ
โอ้จะป่ว้ยจริงๆนะระวังฝนตกนะหมวกไว้หน่อย
จะป่วยจริงๆเลย เออ
ก็คือว่าเมื่อวานก็ไปบอกเขาว่าถ้าดื้อกันอ่ะเดี๋ยวก็จะเดินออกไปตากฝน
อ๋อ
ให้ไม่สบายแล้วจะได้ป่วยแล้วมิวสิกอ่ะเขาไม่ยอม
อ๋อโอ้เอ็นดู
เพราะเขาก็บอกว่าแบบไม่เอาไม่ให้กูตากฝนเดี๋ยวกูไม่สบาย
อบอ้อมอารี
สุดๆไปเลย
เนี่ยเนี่ยหรือจะว่ายน้ำหรือจะว่ายน้ำ โดนสาวแกล้งแล้วเอาอะไรหลก
โอ้โห
สนุกไหมลูก อ่ะก็พอดีก็พาเด็กมาเล่นทรายเล่นน้ำนะครับก็ มีความสุขตามอัตภาพแต่ว่านี่ รู้สึกเป็นไรลูกไหนไหนเอาให้ดู
โอ้ยเป็นแผล
ทำเจ็บไหมคือ
เออ
โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ถ้าให้พูดว่า VERANDA เนี่ยเหมาะกับใครผมว่ามันน่าจะเหมาะกับครอบครัว Facility ทุกอย่างที่เขามีอยู่ที่นี่เหมาะสำหรับแบบทุกเพศทุกวัยมากๆแล้วก็จริงๆยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปกันก็คือสปาของเขาซึ่งว่ากันว่าดีมากๆแต่มันไม่ทันแล้ว ก็เดี๋ยวคิดว่าโอกาสหน้าน่าจะแวะมาที่สปาของที่นี่ด้วยแน่นอนเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะขอไปแวะคาเฟ่ของเขาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าตัวคาเฟ่ของเขาที่นี่เนี่ย กาแฟอร่อยมากนะครับวันนี้น้องกรณ์ยังไม่ได้มีโกโก้ปั่นตกถึงท้องเลยเดี๋ยวคิดว่าสักแป๊บเดี๋ยวน่าจะตกมันละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องใช่เดี๋ยวต้องไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะหงุดหงิดแล้วเดี๋ยวต้องพาไปจัดการทริปนี้ให้เด็กๆโดยเฉพาะเอาไหม ยิ้มหวานไหม เย่ไหม จบแล้วทุกคนกับ VERANDA ทริปคราวนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ VERANDA Resort and Spa นะครับหัวหินชะอำนะครับใครที่สนใจแล้วก็มี plan ว่าอยากจะมาที่หัวหินหรือว่าชะอำนะครับ VERANDA คือที่แรกที่ครอบครัวของเรา recommend เลยนะครับอยากให้มากันมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับทริปนี้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าทริปหน้าจะเป็นยังไงตอนนี้ขอพาเด็กๆสองลิงไปขึ้นรถโกยขึ้นรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ See ya.